ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะสาระแหน่ที่ป้าบัวปลูกไว้เนาะก็ งามขึ้นมาแล้ว แล้วก็ป้าก็จะมา ปักชำไว้ ค่ะ ปักชำไว้ เพิ่มอีกหนึ่งกระถางค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเป็นเพลี้ยหรือเขาตายเนี่ยก็ตายกระถางนึงมันจะได้เหลือกระถางนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น อะไรนะเขาเรียกอะไรผักสาระแหน่ปลูกยากตายง่ายค่ะ ปลูกยากตายง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะมาตัดกันเลยนะคะ ตัดไปปักชำค่ะ ตัดได้แล้วค่ะ มาทางนี้ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ กระถางก็เป็นกระถางเก่าเนาะ กระถางเก่า เดี๋ยว เอามันให้เหมาะๆให้เหมาะๆ นี่ค่ะ ตัดได้แล้ว มาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าจะตัดก่อน โอ้มันก็พอดีแล้วนะ ป้าตัดมาพอดีละ เนี่ยค่ะ บีบลงไปเลยค่ะ เสียบลงไปแล้วก็บีบค่ะ นำทางของเขาด้วยไม้เสียบลูกชิ้น ใหญ่ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย ก็จะไม่อ่อนและก็ไม่แก่ค่ะ กำลังดี ค่ะ มุดลงไปเลย บีบแน่นๆค่ะ บีบแน่นๆ ดินก็ของป้ามันยังหมักยังไม่ได้เนาะก็เป็นดินซื้อค่ะป้าซื้อมาเมื่อวานในถุง15 บาท ค่ะ อันนี้มันยาวไป แล้วก็ตัด นะคะ ชำเยอะๆค่ะ ให้มันขึ้นมาให้มันเต็มเลยค่ะเต็มกระถางเลย เนี่ยค่ะ ปลูกไว้เพราะว่าถ้าเขาตายเป็นเพี้ยอะไรก็อย่าให้เขาได้ตายหมด มีไว้ให้เราได้ขยายพันธุ์บ้างให้เราได้กินบ้างค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ดูเนี่ยแบบเนี้ย นี่ค่ะ แบบนี้แบบนี้ค่ะ ปักชำแบบนี้แล้วก็ลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ยกไว้ในร่มก่อนนะคะจนกว่าเขาจะติด เนี่ยค่ะ ถ้า เพื่อนๆไม่มีต้นพันธุ์แบบนี้ซื้อเข้ามาเป็นกำเนาะเราก็ กินยอดของเขาแล้วก็นำมาปักชำได้ค่ะปักชำไว้เนี่ยค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม นี่แหละค่ะคือการปักชำ ผักสะระแหน่ผักแมงดาเราค่ะปักชำไว้แล้วก็ยกไว้ในร่มค่ะ ให้เขาได้ชุ่มชื้นค่ะให้เขาติดก่อนค่อยยกตากแดดนะคะผักสะระแหน่นี่ชอบแดดเต็มวันค่ะชอบแดด ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ